แสดงว่าเพื่อนจะต้องโผล่มาตรงนี้ เราก็มาดักยิง นี่ถ้าระเบิดเพื่อนเพื่อนจะตายปะวะ ระเบิด ต้อนรับเพื่อน เขาจะมาเกิดตรงนี้เปล่าวะ อันนี้คือ เฮ้ยฐานเราแข็งแรงมาก ตายแน่ นี่คือการต้อนรับ มายัง
One hour later.
เดี๋ยวเอาเอาไอ้นี่ก่อนเช็คแพ็ค
อ้าวโรงงานนี้ก็ไม่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองกด
โรงงานนี้ก็ไม่อยู่บน World Grid เหมือนกันนะครับ
เฮ้ยระเบิดหาย
เฮ้ยเขาไม่รู้ว่าใครจะรู้ว่าตอนเล่นวันแรกดีวันอ่ะ
ขวามือ
โรงงานนี้ก็ไม่อยู่บน World
ขวามือ
โอ้ย
Grid
ไวเวอร์สายพาน
ขวามือมีเครื่องสร้างอยู่เนี่ย
ขวามือขวามือขวามือขวาขวาผม
โรงงาน
เดี๋ยว
โรง โรงงานนี้ไม่อยู่บน World Grid เหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวลองขอระเบิดถ้าระเบิดแล้วเพื่อนจะตายไหม
โอ้ยหล่น
ตายดิครับ
ตายเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้คนเนี้ยให้โลกิโดนเนี่ยซ้อมซ้อมเนี่ย
ตายดิเว้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยแต่ตายก็เกิดอยู่ข้างๆเองนะ
เออ
Jetpack เอา
เนี่ยปลาผมอะไรล่ะ
ไม่มี
อ่ะ
เฮ้ยไม่ตาย
อ้อย เลือดลด
ครึ่งหลอด
อ๋อ
เดี๋ยวรอรีคุณ
ครึ่งหลอดอ๋ออ๋อ
ไม่มี ไม่มีคอมพิวเตอร์เหรอเพื่อน
โอ้ยไฟแปดหมื่นเมกเลยเหรอ ผมว่าเล่นไกลกว่าผมเยอะเลยแต่เกียร์เท่ากัน
ฮะ
กด กดอันเนี้ยของส่วนมากจะอยู่
ไฟอ๋อไฟแปดหมื่นเหรอ
จะอยู่ในกระเป๋าโดเรมอนอ่ะ
ได้ได้ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราทำไฟให้เป็นแสนให้
เฮ้ยนี่แหละรอคำนี้แหละ
ไม่ เราไม่ได้ทำให้นั่นนะ เดี๋ยวเราไปทำในเบอร์ตัวเองดิ
โอเวอร์
อ้าว <laughs> ทุบเลย
คอมพิวเตอร์
คิดว่าจะมาทำให้
เอ่อ